อันหนึ่งที่มีเลือกก็มี ภาษาจีน <laughs> ภาษาจีนทำไมยิ้มอย่างเงี้ย
ก็บัวไงก็บัวไง สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
มีเจค่ะ
เจไดคะ
วันนี้นะคะมีเจก็ชวนเจไดมาคุยเรื่องกิจกรรมพิเศษที่แม่เลือกให้กับ
เจไดเลือกเอง
<laughs> ทีนี้เรามาดูกันว่ากิจกรรมพิเศษที่เจไดตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งตอนนี้ มีทั้งหมดที่เราช่วยกันนับกี่อย่างคะ
12 อย่างครับ
12 อย่างนะเจไดจำได้ไหมมีอะไรบ้าง
ภาษาจีนภาษาอังกฤษเทควันโด ว่ายน้ำแล้วก็โรบอทการแสดง ร้องเพลงทำอาหาร คีย์บอร์ด
มีช่วยไหม
ได้ครับ
ไอซ์สเก็ต
ไอซ์สเก็ตปั้นวาดรูป
บ้านวาดรูปโอ้โห12 อย่างถูกต้อง
เย้
ก็ยังจำได้อยู่นะคะทีนี้อยากถามว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้เรียนกิจกรรมพวกนี้
รู้สึกกลางกลางครับ
กลางๆแปลว่าอะไรคะ
รู้สึกโอเคดีครับ
ก็ดีใช่ไหมได้เรียน
ใช่
ได้เรียนก็โอเคดีก็คือเรียนได้
ใช่ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าแบบมัน happy ไหม happy กับอะไรบ้างขอแบบ3 อย่างที่ชอบที่สุด
ภาษาอังกฤษ ทำอาหารร้องเพลง
ชอบ3 อย่างนี้มากที่สุดซึ่งจริงๆอ่ะในทั้งหมด12 อย่างอ่ะมีเป็นคนเลือกให้แค่4 อย่างเท่านั้นเองนะ ซึ่งภาษาอังกฤษอ่ะก็เป็นหนึ่งในที่มามีเลือกด้วย
ใช่
แสดงว่ามีก็เลือกโดนใจเจได กับอีกอันหนึ่งที่มีเลือกก็มี ภาษาจีน <laughs> ภาษาจีนทำไมยิ้มอย่างเงี้ย
ก็บัวไง
บ๊วย ไม่ชอบมากที่สุดเลยเหรอ
ใช่
อ๋อ โอเคแล้วก็มีไอซ์สเก็ตแล้วก็ว่ายน้ำแต่ว่ายน้ำตอนแรกเจไดก็ไม่ชอบนะมีจำได้มีพาไปอ่ะเจไดร้องไห้มากแบบว่าไม่ยอมไปเลยอ่ะ แล้วทีนี้
แล้วพอเสร็จก็อยู่ในสระอยากอยู่ต่ออีกอยากอยู่ต่ออีก
ไม่อยากขึ้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนะบางทีอ่ะมันก็ไม่แน่เหมือนกันนะว่าแม่เลือกให้หรือลูกเลือกเองอาจจะชอบหรือไม่ชอบทั้งสองอย่างก็ได้ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ยกเว้นว่าเราอาจจะได้ลองจริงๆมีประสบการณ์ เราก็ลองได้นี่ถูกไหมเพราะมันไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีทีเนี้ยขอ3
ถูกแล้ว
อย่างที่ชอบน้อยที่สุด
ภาษาจีนไอซ์สเก็ตคีย์บอร์ด
คีย์บอร์ดเจไดก็เลือกเองนะแล้วทำไมไม่ชอบอ่ะ
ก็กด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 แค่กด
อืมก็รู้สึกว่า ไม่มีอะไรตื่นเต้นเหรอ
ใช่
อืมไม่ได้ชอบอะไรที่แบบว่าตื่นเต้น
ใช่
สนุกสนานมากกว่าเนาะอืมโอเคทีเนี้ยมันมีอันนึงที่เหมือนมีสังเกตนะคือเทควันโดเทควันโดก็
ใช่
action เป็นอะไรที่ตื่นเต้นเหมือนกันตอนนั้นน่าเจไดอยากไปเรียนเพราะว่าเพื่อนบ้านไป
ใช่ถูกแล้ว
เออแต่ว่าที่แรกเหมือนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะเป็นเพราะอะไรคะ
เพราะว่า ร้อนมีเด็กเยอะ
อืม
ดูแลไม่ทั่วถึงแล้วก็ ชดเชยไม่ได้
อ๋อ ก็เลยรู้สึกไม่ชอบ ทีเนี้ยมีก็แบบมานั่งคิดนะ เอ๊ะ ลูกไม่ชอบเทควันโดจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย เราก็มานั่งคิดก็เลยลองอย่างแบบนี้ดูค่ะ ก็คือเปลี่ยนที่เรียนดูนะคะ ปรากฏว่าเป็นไงคะที่ใหม่
ชอบ
อืม ชอบเลย เป็นเพราะว่าอะไร
เพราะว่า มีแอร์เย็นเย็น
อืม
แล้วก็มีคนไม่มีเด็กน้อยแล้วก็ชดเชยได้ด้วย
อืม แล้วครูเป็นยังไงคะ ครูน่ารักไหม
ใช่
ครูก็ดูแลดีด้วยนะแบบว่าใกล้ชิดแล้วก็ครูก็เก่งด้วยนะคะเพราะฉะนั้นน่ะบางอย่างก็เลยเป็นแบบข้อคิดให้มิเจเหมือนกันนะว่า สิ่งที่เรารู้สึกว่าลูกไม่ชอบเนี่ยก็ไม่ได้แบบด่วนสรุปทันทีว่าเออลูกไม่ชอบแต่พอเราเปลี่ยนบริบทอาจจะเป็นสถานที่เรียนครูเพื่อนสภาพแวดล้อมเนี่ยเด็กก็รู้สึกดีในกิจกรรมนั้นได้เหมือนกันนะคะก็ขึ้นอยู่กับครูอะมีผลมากๆเลยนะกับการสอนเด็ก เออแล้วทีเนี้ยสุดท้ายเนี่ยอยากจะถามว่ามีอะไรที่แบบ อยากจะไม่เรียนต่อไหม
ภาษาจีน
ภาษาจีนทำไมอ่ะเนี่ยมันมีเรื่องภาษาให้เพราะว่า มันเป็นเครื่องมือที่จะไปหาข้อมูลความรู้ต่อนี่ก็คิดเอ๊ะภาษาอังกฤษอ่ะเจไดก็ยังเรียนได้เลยแล้วก็ชอบมากๆทำไมภาษาจีนก็ภาษาเหมือนกันน่ะไม่ชอบหรอ
ไม่ชอบ
อืมจริงๆก็เปลี่ยนครูมาหลายคนแล้วนะ เออครูคนนี้ก็ดีอยู่ ก็ไม่อยากเรียนต่อแล้วหรอ
ใช่ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวเราก็คุยกันเนาะว่ามันจะยังไงดี <laughs> เออแล้วมีอะไรที่แบบว่าอยากเรียนแล้วยังไม่ได้เรียนไหมหรืออยากจะกลับไปเรียนอีกอะไรเงี้ยที่เคยเรียนแล้วก็หยุดไป
เรียนเล่นกับทำอาหารไปเรียนอีก
อ๋ออยากกลับไปเรียนทำอาหารอีก
ใช่
อืมเอออันเนี้ยแม่ก็แปลกใจมากเลยนะว่าตัวเองไม่ชอบทำอาหารเลยอ่ะทำไมลูกชอบทำอาหารนะ บอกหน่อยได้ไหม
ก็มันสนุก สนุกแล้วพอเสร็จก็ทำแล้วก็ชิมว่าอร่อยหรือเปล่าแล้วก็
อ๋อ
กินอร่อยอร่อยด้วยทำเอง
อืม อืมดีแล้วล่ะชอบทำอาหารวันหลังจะได้ทำให้มามีกินโอเค ค่ะงั้นวันหลังนะมีว่าเราพาทุกคนอะไปดูกิจกรรมที่เราทำบ้างไหม
เค
ดีไหม เนาะ
เค
ว่าเราทำแล้วว่ามันเป็นยังไงได้อะไรบ้างเขาสอนอะไรยังไงเผื่อเป็นไอเดียให้กับคนอื่นโอเคเนาะ
เค
โอเคงั้นวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสัดีค่
คร บ
สายใยครอบครัว
ะ บ๊ายบาย
Read for Family.
Read for Family มี้เจชวนฟัง